สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็กำลังนั่งดูการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายนะครับ ในโซนเอเชียระหว่างทีมชาติ อินโดนีเซียนะครับต้อนรับการมาเยือนของญี่ปุ่นนะครับในครึ่งแรกนะ ยังไม่จบการแข่งขัน แต่อินโดนีเซียก็โดนไปแล้วครับสองประตูต่อศูนย์ นะครับในนาทีประมาณนาทีที่ สามสิบสาม แล้วก็ถัดมาอีกไม่เกินห้านาทีก็โดนอีกประตูหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็คงจะทราบนะครับว่าญี่ปุ่นเขาเล่นอย่างไร นักเตะที่เป็นนักเตะลูกครึ่งลูกเสี้ยวของเนเธอร์แลนด์คงจะรู้นะครับว่า ระดับฟุตบอลของเอเชียคือเบอร์หนึ่งเอเชียเป็นอย่างไรบ้าง นะครับคงจะตาสว่างแล้วครับ คงจะตาสว่างแล้วแหละเพราะว่าก่อนการแข่งขันรู้สึกทาง ผู้เล่นของอินโดนีเซียเนี่ย จะพูดในลักษณะว่าไม่ไม่ควรจะไปเกรงกลัวนะครับทีมญี่ปุ่น จริงๆแล้วมี อ่าก็น่าจะเปรียบเทียบนะ ไทยเนี่ยนะครับสามารถเสมอจีนได้นะ สามารถไปเสมอเกาหลีได้ สามารถเสนอเสมอ ซาอุดิอาระเบียได้นะครับ แต่ว่าไทยเราก็พูดง่ายๆว่ายังห่างชั้นจากญี่ปุ่นเยอะ อินโดนีเซียเองเนี่ยครับเขาเสมอซาอุดิอาระเบียแล้วเขายังไปแพ้จีนนะเขาแย่กว่าเรานะครับ ตามสถิติที่ผ่านมาเนี่ย นะครับในยุคอิชินะ ก่อนหน้านั้นผมไม่นับ ก็ถือว่าเขาประเมินทีมชาติญี่ปุ่นต่ำไปหน่อยหนึ่ง สิ่งที่ผมเห็นนะครับ สิ่งที่ผมเห็นในการแข่งขันทุกครั้งของทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยคือความ แข็งแกร่งนะครับในทีมเวิร์ก ความสามารถเฉพาะตัวคือเขาเล่นแบบเล่นไม่ยากอะแต่ว่าเขาแม่นยำ แม่นยำแล้วก็มี สิ่งต่างๆที่เป็นคลาสบอลที่รู้สึกว่ามีความแน่นอน และสิ่งที่เด่นที่สุดที่ผมเคยพูดนะครับแล้วก็ผมขอย้ำอีกแล้วกันครับว่าทีมชาติญี่ปุ่น เวลาเขาเข้าทำประตูเนี่ย สปีดความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกสองเท่าถึงสามเท่าเลยครับ นี่เป็นสปีดลักษณะสายฟ้าเลยครับเหมือนกับเมื่อก่อนพูดว่า บุกแบบสายฟ้านะครับ คือความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นแบบฉับพลันนะเวลาเขาจะเข้าทำประตูตรงจุดนี้นะครับถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยเราหรือนักเตะไทยเราพัฒนาเรื่องนี้ได้นะครับ ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งคือมันเป็นเรื่องสปีดบอลของทีมชาติญี่ปุ่นนี่ครับที่อิชิพยายามมุ่งเน้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องสปีดบอลอยู่ตลอดเวลา เราอาจจะเข้าใจว่าสปีดบอลที่ว่าเนี่ยเป็นสปีดบอลที่เล่นในการบิ้วเกมการเล่นเกมทั่วไป ความจริงแล้วสปีดบอลของทางญี่ปุ่นเนี่ย ที่เขาเล่นในลักษณะ เกมกลางสนาม หรือการบิ้วเกมขึ้นไปเนี่ยก็เป็นสปีดบอลที่เร็วปกติครับในระดับฟุตบอลสากล แต่เวลาเขาเข้าทำเนี่ยทุกลูกที่ญี่ปุ่นเข้าทำเนี่ย speed มันจะกระ double ขึ้นไปอีกสองเท่าหรือสามเท่าครับ เป็น speed ที่เหลือเชื่อ เป็น speed ที่กองหลังของทีมคู่แข่งนะครับจะต้องชะงักชะงักและตกใจกับความเร็วนะครับในการเข้าทำของทีมชาติญี่ปุ่น ตรงจุดนี้เลยครับ จุดนี้ที่เรามาพูดที่ผมพูดไม่ใช่ว่ามาวิพากษ์วิจารณ์อะไร แต่ถ้าเกิดท่านฝึกเด็กนะในสโมสรท่านนะท่านดูทีมชาติญี่ปุ่นเลยท่านสังเกตนะ speed บอลในการเล่นเกมกลางสนามเขาเร็วอยู่แล้วครับเร็วเร็วแบบทั่วไปนั่นแหละ ถือว่าเป็นปกติ และครั้งนี้นะเขาเล่นกับอินโดนีเซียนะครับ เขาครองบอลได้เกือบทั้งหมด แทบจะอินโดนีเซียแทบจะไม่เจอบอลครับ จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง นะครับทำให้ผมพูดคำว่าตอนนี้ลูกครึ่งลูกเสี้ยวเนเธอร์แลนด์ของอินโดนีเซียรู้แล้วครับ ว่ากำลังเจอกับอะไรอยู่ และในจังหวะที่ญี่ปุ่นเข้าทำเนี่ยมันเป็นมันเป็นลักษณะสายฟ้าความเร็วเพิ่มขึ้น speed บอลเพิ่มขึ้นแบบ แบบน่าตกใจ ถ้าเกิดเราทำตรงจุดนี้ได้นะ นะครับเพราะท่านเป็นผู้ฝึกสอนนะครับเพื่อนๆมีเด็กๆนะเป็นครูพละอยู่โรงเรียน ที่ โรงเรียนที่ท่านสอนก็ตามแต่ครับดู speed บอลของญี่ปุ่นจับให้ดีครับตรงนี้เลยเป็นจุดเด่นของญี่ปุ่นและนะครับความสามารถเฉพาะตัวทางด้านเทคนิคเฉพาะตัวก็สูงมาก ตรงจุดนี้ถ้าเราทำได้เหมือนเขาเนี่ย ผมบอกไว้เลยครับนี่คือเวนะเหมือนง่ายๆมันไม่ยาก แต่ทุกคนจะมองข้ามว่าญี่ปุ่นเขาทำอย่างไรเขาทำในสิ่งง่ายๆแต่เขาทำด้วยความแน่นอนและเขาทำแบบตั้งใจ ในสิ่งที่หลายๆคนว่าเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยกระโดดยิงความเร็วสูง ที่จริงแล้วนะถ้าความเร็วแบบนี้เนี่ยจีนก็ทำได้ครับแต่จีนจะโฉงชาง แต่ญี่ปุ่นเขาแม่นยำ และจีนเนี่ยจะมีความเร็วลักษณะเสมอกันทั้งทิกทั้งเกมนะตอนเล่นก็แบบนี้ตอนเข้าทำก็ไม่มีสิ่งที่น่าตกใจเพราะจีนก็เร็วแบบนี้และเร็วแบบโฉงชาง แต่สำหรับญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาเล่นปกตินะในการบิวเกมกลางสนามเนี่ยเขาจะเล่นใน speed บอลที่เร็วนะครับเร็วแบบสากลเลย แต่เวลาเขาเข้าทำเนี่ยเขาจะเข้าทำแบบคู่แข่งไม่รู้ตัว และเข้าทำแบบเร็วมากและแม่นยำมาก ไม่โฉงฉางเหมือนจีน ตรงจุดนี้แหละครับ เกาหลีนะครับเขาก็เร็วทั้งเกมเหมือนกันเข้าทำก็เร็วเหมือนกัน แต่สิ่งที่ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ย นะครับต้องเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับฟังให้ดีนะครับ สิ่งที่ทำให้ญี่ปุ่นแตกต่างจากทีมอื่นนะ คือเวลาเขาเล่นเนี่ย เขาจะมีจังหวะของเจแปนนะ ถ้าท่านดูดีๆนะเขาเล่นมาแล้วเขาจะมีช้าด้วย ช้าแล้วดูคู่แข่งด้วย นะครับเขาจะเล่นเร็วช้าเร็วช้า เร็วช้าเร็วช้าดูท่าทีแต่เวลาเขาบุกอ่ะ เขาจะทำให้ speed บอลมันช้าลงนิดนึงก่อนแล้วเขาจะบุกแบบฉับพลันและเร็วมาก นะครับเหมือน speed หมัดนั่นแหละ ตรงนี้แหละครับทำให้คู่แข่งเสร็จทุกรายครับเวลาญี่ปุ่นเข้าทำอะแล้วเขาแม่นยำแล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีประสิทธิภาพมากในการเข้าทำจุดนี้ครับเป็นจุดเป็นจุดตายของทีมชาติญี่ปุ่น ผมยังเห็นนะเกมกับอินโดนีเซียในสองลูกผู้เล่นอินโดนีเซียตกใจครับญี่ปุ่นเข้าเข้าทำประตูเนี่ย ดูไม่ทันครับตามไม่ทันเลย เพราะว่าเข้ามาเหมือนจะไม่ทำอะไรแต่เวลาเขาเข้าทำเนี่ยโอ้โหดูไม่ทันครับเร็วมาก นี่ครับเป็นจุดที่ผมบอกว่า speed บอลที่บอกนะครับไม่ใช่ว่าเร็วทั้งเกมนะ ต้องรู้จักจังหวะ จังหวะทำให้คู่แข่งตายใจแล้วก็ speed ขึ้นฉับพลันนะ ตรงจุดนี้แหละครับคือจุดเด่นของทีมชาติญี่ปุ่นที่ผมเห็น นี่ผมดูเกมไม่จบนะเพราะว่าถ้าเกิดดูเกมไม่จบก็คงทำคลิปดึกกว่านี้นะครับ ก็คิดว่ามาพูดคุยกับเพื่อนๆก่อนแล้วกันแล้วก็ มันมันมีอีกหลายเรื่องนะที่ผมอยากจะพูดคุยด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องทีมชาติไทยเรานี่แหละ นะครับก็คลิปนี้ขอเกริ่นๆเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่องนะแล้วผมจะพูดต่อในคลิปถัดไปโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องทัศนคติที่เราไม่ควรจะลืมนะ นะครับต้องเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับว่าการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ ปลายปีนี้นะครับเป็นการแข่งขันที่ เป็นแข่งขันเป็นการแข่งขันในภูมิภาคของเรา ซึ่งถ้าเกิดเราจะมองถึงอนาคตของทีมชาติไทยของเราตอนนี้เราขึ้นมาถึงแรงกิ้งอันดับเก้าสิบหกแล้ว นะครับ ถ้าเราโฟกัสไม่ถูกที่นะ ถ้าเราไป อินกับมันมากเกี่ยวกับ เอ เอฟ เอฟ เนี่ย ผมบอกไว้เลยครับ มันมันจะเป็นลักษณะเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมพูดมันจะมีแรงกระแสต่อต้าน ถึงขั้นจะ บูลลี่โจมตีทีมชาติไทยแน่นอนถ้าเราพลาดท่าไปแพ้ อินโดสักแมตช์หนึ่งหรือไปแพ้เวียดนามหรือแพ้ฟิลิปปินส์อะไรก็ตามแต่ครับซึ่งในเกมกีฬามันเกิดขึ้นได้ อย่าว่าแต่แพ้เลยครับเสมอเมื่อวานเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นเลยนะถ้าท่านเห็นนะ นี่แหละครับบรรยากาศบรรยากาศที่ยังไม่พร้อมของครอบครัวฟุตบอลไทยเนี่ยมันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าท่านรักฟุตบอลไทยเนี่ย ท่านต้องรู้ว่าตอนนี้เนี่ยผมดูเกมเมื่อคืนนี้นะกับทีมชาติเลบานอนเนี่ยถึงเลบานอนจะยิงเข้าผมก็เฉยๆครับ เพราะผมรู้สึกดีกับการเห็นสลิงคานเล่นนะ ผมรู้สึกดีกับการเห็นผู้เล่นใหม่ๆเขาเล่นได้ได้ลักษณะกล้าเล่น ถึงจะเล่นยังไม่ดีต้องมีมีจังหวะโอกาสต่อไปแล้วก็จะเป็นอนาคตของทีมชาติไทยได้ด้วย ตรงนี้ต่างหากครับที่ผมดูเมื่อวานนี้นะครับ ดังนั้นนะครับการแข่ง เอ เอฟ เอฟ เนี่ย จะว่ามีผลต่อนะครับอนาคตในการ ขยับระดับ ทีมชาติเราไปถึงระดับเอเชียระดับโลกหรือไม่เนี่ยมีผลน้อยมากครับเพราะเผลอนะการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ เนี่ย จะสร้างกระแสที่ปั่นป่วนและและเป็นกระแสที่นอกเส้นทาง เอาพูดง่ายๆมันนอกเวเราด้วย นอกเส้นทางของ Japan Way เนี่ยเพราะจริงๆแล้วคนญี่ปุ่นเขาไม่รู้จักหรอกครับ การแข่งขันในแชมป์ชาติอาเซียนเขาไม่รู้จักหรอกอิชิก็ไม่รู้จัก แต่มันเป็นนโยบายของภูมิภาคอาเซียนของเราในแต่ละสมาคมที่จับมือกันนะ อันนี้ต้องเข้าใจและเห็นใจ เราก็แข่งไปครับตามหน้าที่ของเรา เราต้องรักษารักษาแชมป์นะครับที่เราเป็นมาหลายสมัย รักษาศักดิ์ศรีของช้างศึกของเรา นะครับ ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดเราไปอินกับมันมากนะ จนเรามามาดราม่าใส่ทีมชาติเราเนี่ย ตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่สุด เพราะเราไม่รู้เลยว่าตัวเรากำลังเป็นใครและเรากำลังจะเดินไปไหน นี่คือการหลงทางครั้งยิ่งใหญ่ นะครับ เพราะฉะนั้น เอ เอฟ เอฟ ครั้งนี้นะ ผมเชื่อว่าอิชิจะต้องสร้างผลงานได้ดี ถึงจะพลาดผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ไม่มีแรงกดดันอะไรทั้งสิ้นกับช้างศึก ในศึก เอ เอฟ เอฟ มิตซูบิชิปลายปีนี้เนี่ย ผมอยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ตั้งหลักตั้งใจไว้ตรงจุดนี้ และนะครับ เราอาจจะได้นักเตะอย่างสุภโชคสารชาตินะ เราได้เอกนิษฐ์มาแน่นอนครับ นิโคลัส มิเกลสันเนี่ยเขาตอบรับแล้วว่าเขาจะมาถึงไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์นะ ถ้าไม่ติดอะไรที่มันตรงกับต้นสังกัดนะครับของเขาเข้ามาแน่ แล้วก็เรายังมีโอกาสนะครับ ได้นักเตะได้หลายคนเข้ามา ก็แต่มันจะมาอาจจะไม่ทุกแมตช์นะครับ เพราะว่ามันแข่งขันยาวนานตั้งเดือนหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่เราต้องคุยกันก่อนนะครับ แน่นอนครับมันจะต้องมีมีกระแสปั่นป่วนเข้ามาแน่นะครับ ดังนั้นนะครับเราเราจะต้องตั้งรับและเข้าใจในฐานะเราเป็นครอบครัวฟุตบอลไทยนะ เราจะต้องรู้ว่าเป้าเป้าหมายจุดหมายปลายทางเราคือชิงแชมป์ชาติเอเชีย และฟุตบอลโลกและระดับ ranking ฟีฟ่าตัวนี้ต่างหากครับที่เป็นพระเอกในหัวใจ ที่เราจะต้องรู้ว่าเนี่ยเป็นตัวเอกนะเป็นเกมเอกทัวร์นาเมนต์เอก ที่นะครับเราจะต้องใช้ชุดที่ดีที่สุดในการแข่งขันแต่ เอ เอฟ เอฟ เนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติเพื่อนบ้านเราแข่งขันได้เต็มที่ ถ้าเพื่อนบ้านเราชนะเราก็ดีใจกับเพื่อนบ้านเรานะครับ ดูเป็นเกมกีฬา ตรงจุดนี้แหละครับ ถ้าเรามีจิตใจเป็นนักกีฬาดูเป็นเกมกีฬานะ เราจะเข้าใจมิติที่ฟุตบอลไทยเราจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆครับ ไม่ต้องรีบใจร้อนไปไหน นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ มันก็จะกลับเข้ามาสู่จุดที่สั่งสมนะ สิ่งดีงามต่างๆ สิ่งที่เป็น สิ่งที่ยอดเยี่ยมต่างๆเนี่ยมันต้องใช้เวลาสั่งสมนะ ถึงเวลาเวลาหนึ่งถ้าเราสั่งสมมาพอเนี่ย ผมคิดว่านะ วี่แววของทีมชาติไทยเนี่ยจะขึ้นไปคล้ายกับทีมชาติญี่ปุ่น ที่เราดูแล้วครับวันนี้ว่าเขายอดเยี่ยมจริงๆระดับ world class แล้วครับ นี่คือทีมระดับโลกอย่างแท้จริง วันนี้นะครับ ทีมชาติอินโดนีเซียเจอกับญี่ปุ่นเนี่ย พอๆกับทีมชาติอินโดนีเซียเจอกับทีมชาติฝรั่งเศส หรือทีมชาติสเปนครับเผลอๆญี่ปุ่นน่ากลัวกว่าด้วย นะ เจอกับสเปนเจอกับฝรั่งเศสเนี่ยยังพอตั้งหลักได้นะ แต่เจอกับญี่ปุ่นเวลาเขารุกเข้าแต่ละทีแต่ละทีเนี่ยฮะ ตั้งตัวไม่ติดเลยครับ ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่านักเตะ เนเธอร์แลนด์ของอินโดนีเซียจะรู้แล้วครับว่าญี่ปุ่นคืออะไร ทีมชาติญี่ปุ่นเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้เขาพอจะรู้แล้ว ผมจะดูครึ่งหลังต่อไปครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้างนะ แต่ครึ่งแรกก็โดนไปแล้วสองประตู เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเกมจบนะครับ ผมอาจจะทำอีกคลิปหนึ่งตอนรอบดึกก็ได้นะครับ เพื่อจะมาพูดคุยเรื่องนี้แหละครับ เรื่องฟุตบอลไทยเรากับ เอ เอฟ เอฟ ปลายปีนี่แหละ คลิปนี้ผมมาเกริ่นนะครับ มา พูดในประเด็นที่คิดว่ามันสำคัญแน่ๆเลย กับทีมชาติไทยในช่วงปลายปีนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราคุยกันรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศ สกตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลไกลกว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์